สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสะเก็ดฟุตบอลทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมขอมาพูดถึงคู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดหน่อยนะครับ ที่จะเปิดลอนดอนสเตเดียมครับต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้ครับจากฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหฟอร์มก็รู้สึกว่ามั่นใจมากๆสำหรับทั้งคู่นะเพราะว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยก็เพิ่งมาเก็บชัยชนะได้ครับหลังจากไปอัดนอริชซิตี้มา สี่ ประตูต่อศูนย์ครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็เพิ่งอัดวูฟแฮมตันครับห้าประตูต่อหนึ่งครับวันนั้นเดอะบอยยิงไป สี่ ลูกนะครับยิงเท้าซ้ายไป สาม ลูก ยิงเท้าขวาอีกลูกหนึ่งแล้วก็ลูกที่ ห้า เป็นราฮิมสเตอร์ลิงมาชาร์จบอลเข้าไปนะครับส่วนลูกทีมของเดวิดมอยตอนนี้เนี่ยกำลังจะลุ้นไปยูโรปาลีกนะเพราะว่าตอนนี้ต้องทำแต้มดีๆมากเลยนะครับได้ยิ่งเพิ่งมาเก็บชัยชนะได้ครับหลังจากที่ไปอัดนอริชซิตี้มา สี่ ประตูต่อศูนย์ เกมก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะสำหรับลูกทีมของเดวิดมอยในส่วนลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตอนนี้ก็รู้สึกมั่นอกมั่นใจทุกๆคนเลยนะเพราะว่าทุกคนเล่นได้ครับมีตัวแทนคืนนี้ก็ต้องเช็คความฟิตของลาปอร์ตครับแล้วก็เฟอร์นันดินโญ่ครับที่เหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บในนัดก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องดูว่าจะเช็คความฟิตพร้อมแล้วผ่านลงเล่นหรือเปล่าในเกมคืนนี้ เตะตามเวลาบ้านเราก็สองทุ่มตรงนะครับในคืนนี้เลยสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับแมนซิตี้นะครับจากฝูงพรีเมียร์ลีกถ้าแมนซิตี้ชนะในคืนนี้ก็จะทำแต้มหนีห่างลิเวอร์พูลกลายเป็นหกแต้มนะครับและมีประตูได้เสียตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันมีประตูได้เสียมากกว่าลิเวอร์พูลไปหกลูกนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากแล้วสำหรับทัพหงแดงของเจเกนคล็อปนะครับที่เพิ่งได้แชมป์ เอฟ เอ คัพไปเมื่อคืนนะครับ ลูกทีมของเป๊ป กูร์ดิโอล่าถ้าชนะนัดนี้ก็ได้เป็นหกแต้มทิ้งห่างลิเวอร์พูลและแข่งมากกว่าหนึ่งนัดมันก็ทำให้รู้สึกว่าถ้าชนะคืนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็โอกาสหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมันก็ใกล้แล้วนะเพราะว่ามันเหลือแค่สองนัดสุดท้ายแล้วนะครับยิ่งแมนซิตี้เนี่ยไปเล่นนัดสุดท้ายเจอกับแอสตันวิลล่าด้วยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะลุ้นระทึกจริงๆนะครับในตอนนี้ถ้าสมมติคืนนี้ซิตี้ชนะ ผมว่าการันตีแชมป์ได้เลยนะสำหรับผมที่ผมคิดนะครับแต่ถ้าแมนซิตี้แพ้กับเวสต์แฮมหรือว่าเสมอเนี่ยมันก็อาจจะต่อลมหายใจให้กับลิเวอร์พูลได้อยู่นะครับทุกคนคิดว่าไงกับ คู่นี้นะผมว่ามันค่อนข้างที่จะสูสีถ้าฟอร์มในตอนนี้มันเข้าฝั่งมากกว่าก็จะกลายเป็นแมนซิตี้ที่จะเหลือบๆเวสต์แฮมอยู่นิดนึงแต่เวสต์แฮมก็ไม่หมูหมูครับถ้าเล่นในบ้านโอ้โหสถิติดีด้วยนะครับก็ต้องลองดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไงสำหรับคู่นี้ครับเตะตามเวลาบ้านเราก็สองทุ่มตรงนะครับเวสต์แฮมเปิดลอนดอนสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทุกคนคิดว่าไงก็จัดมาให้ผมทีนะครับขอบคุณครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดขอบคุณที่ฟังผมมาตลอดนะครับขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe ผมนะครับติดตามช่องสเก็ตฟุตบอลขอบคุณทุกคนจากใจจริงครับคืนนี้ก็ดูบอลกันให้สนุกนะครับขอบคุณมากๆครับผม